หนึ่งร้อยแชร์ครับหนึ่งร้อยแชร์เร็วๆแชร์ให้ออนหน่อยเร็ว มาเบิ่งครับพี่น้อง วันนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวอให้ ตัวเด่นรัฐบาล ว่าสายด่วนก็ว่าได้นะพวกกันนะเดี๋ยวอจะเป็นจะทำเป็นสายด่วนนะครับ ใครเข้ามาแล้วคนละสามแชร์นะครับคนละสามแชร์สวัสดีครับพี่มินนี่สวัสดีครับพี่อุษาครับวันนี้วันหยุดนะครับทุกท่านนะวันอาทิตย์พี่น้อง เข้ามาเยอะๆแล้วก็กดแชร์ขอคนละหนึ่งเมตรวันนี้ออกไม่ได้จุดธูปสองทุ่มเรามาจุดธูปรัฐบาลกันนะครับมาดูนะครับเพื่อนนะ คนละสามแชร์หนึ่งร้อยแชร์เดี๋ยวอให้รัฐบาลตัวฟันนะครับที่อคิดว่าจะมาสวัสดีครับพี่หนึ่งครับสวัสดีครับ คนละสามแชร์เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆขอหนึ่งร้อยท่านนะครับเพื่อนนะใครจะเอานะครับ สาม สามแชร์จ้า ขอบพระคุณครับพี่มินนี่ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับมาเร็วๆอ๋อคิดว่างวดนี้มันคือส่งสีออกตัวเก่าครับพี่น้องรัฐบาล อ๋อชอบเลขวิ่งอยู่สามตัวมันมีห้าแปดสองนะครับห้าแปดสองแล้ว ห้าแปดสองนี่สามตัวเรามาตัดเล่นได้เลยนะครับทุกท่านนะ สามตัวนี้เรามาตัดเล่นได้เดี๋ยวอ๋อวันนี้อ๋อให้สามตัวไปเลยนะครับ สามตัวมีอยู่สองชุด แล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมสิบ ประมาณสิบโมงครึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวอจะมาให้โค้งสุดท้ายบินเต็มนะครับ มาแล้วมาแล้วเร็วๆมาเร็วๆครับพี่หน่อยเร็วมากดแชร์ให้ออด้วยเด้อทุกท่านเด้อ กดแชร์หนึ่งร้อยแชร์นะครับหนึ่งร้อยแชร์เดี๋ยวอจะให้ฮานอยก่อนอจะบอกว่าฮานอยวันนี้ให้ตามตัวไหนครับตามแค่สามตัวพอ ตามแค่สามตัวพอรอสมาชิกแป๊บหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านขอเช็คแชร์ก่อนนะครับเราทำตามกฎของบ้านหน่อยนะครับทุกท่านนะ สิบเก้าแชร์นะครับขอบพระคุณมากครับ ขอหนึ่งร้อยแชร์พอ ขอคนละสามแชร์ รอนะครับ เกือบว่าท่านเฟซบุ๊กเตือนท่านครับพี่อรัญญาครับท่าน วันนี้นะครับทุกท่านนะวันนี้ ขอสติ๊กเกอร์คนละดวงเปิดเปิดการมองเห็นหน่อยนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวตอนสองทุ่มเราไปลุ้นเลขธูปปู่นะครับเดี๋ยวอจะให้ตัวฟันก่อนนะครับให้ตัวฟันพรุ่งนี้เดี๋ยวอเขียนโพยให้นะครับ รอติดตามหน้าเพจนะครับ สิบแชร์ขอบคุณน้องชายทิดโพทิดโพ เป็นยังไงทิดโพขึ้นเงียบแต่ทิดโพ <laughs> เงียบแท้เลยเลย เบิดโควิดลงมาสารคามเนอะ สวัสดีครับพี่พานะครับสวัสดีทุกท่าน หนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านเอารัฐบาลไปเอาสายด่วนนะครับเอารัฐบาลไปวันนี้หนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านเพิ่งเข้ามาขอคนละสามแชร์ ทำตามกฎบ้านเขาหน่อยเร็วๆพี่น้อง สวัสดีครับพี่กัญจนาสวัสดีทุกท่านนะครับหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยท่านเข้ามาครับเดี๋ยวอให้ มาดูนะครับว่างวดนี้นะครับทุกท่านนะสวัสดีครับพี่มานี ทักทายกันได้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแชร์กันครับพี่น้อง วันนี้นะครับเดี๋ยวอจะให้เลขรัฐบาลนะครับที่อคิดว่าจะมานะครับที่ชอบนะครับทุกท่านนะเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับทุกท่านนะ ระวังตัวเดิม นะครับ สองเก้ากับมักครับพี่น้องสองหกกับมัก สองเก้าสองหกนี่อชอบเลยนะครับทุกท่านนะสองเก้าสองหกหนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับทุกท่านนะหนึ่งหกหนึ่งเก้าสองเก้าสองหกหกสี่หกเก้า ล่อเบิงวาสีฟันตัวใดครับพี่น้องผู้ใดสีรวบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เก้าสองหกห้าสองหกนี่พี่น้อง มาดูนะครับเดี๋ยวอจะให้นะเพื่อนนะ ครบหนึ่งร้อยท่านเลยยังเลยเร็วตอนนี้สิบเก้าแชร์ ขอหนึ่งร้อยแชร์เลยเร็วขอหนึ่งร้อยแชร์ แชร์เป็นกำลังใจแชร์เปิดโชคเปิดลาภให้กับของเด้อพี่น้องเด้อ ห้าสิบแปดแชร์นะครับหกสิบแชร์ขอบพระคุณมากครับ เหลือสี่สิบแชร์ นะครับเราไลฟ์เสร็จลบทันทีนะครับไลฟ์เสร็จลบทันทีนะครับเพื่อนนะดูย้อนหลังไม่ได้นะครับเพื่อนนะเสียสละเวลาแค่สิบยี่สิบนาทีนะครับ สิบยี่สิบนาทีนะครับเพื่อนนะมาเอาเลขรัฐบาลมาเอาฮานอย นะครับวันนี้ฮานอย ตามแค่สามตัวอย่าลืมเลขกลับหัวนะครับเพื่อนนะหกสิบเอ็ดแชร์ขอบพระคุณครับหนึ่งร้อยแชร์แชร์ไปครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวอขอ จับภาพ รัฐบาลก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวอให้ดูเลยนะครับเพื่อนนะ เลขรัฐบาลนะครับหนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆ แชร์แล้วนะครับอ๋อขอบพระคุณครับพี่มานีครับขอบพระคุณมากๆครับขอให้ปังๆเด้อสองทุ่มนะครับสองทุ่มใครที่จะเอาเลขธูปปู่นะครับเพื่อนนะ ขอโชคขอลาภกับปู่ครับพี่น้องมาดูนะครับมาดูนะครับอจุดให้เป็นแนวทางนะครับ สองทุ่มครับพี่น้อง เวลาเก่า สวัสดีครับพี่นุ่นครับสวัสดีครับมาเร็วๆคนหายไปไสครับพี่น้องไม่เป็นไรนะครับใครไม่เอาไม่เป็นไรใครจะออกไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอให้อยู่หน้าไลฟ์สดนะครับอให้เลขตัวฟันรัฐบาลอยู่หน้าไลฟ์สดนะครับทุกท่านนะใครจะตามก็ตามไม่ตามไม่เป็นไรนะครับใครไม่รอก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวอให้ฮานอย มีโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้าย เราเข้าไปรอในห้องวี นะครับทุกท่านนะเราอจะพาเข้าก่อน มาดูฮานอยนะครับ ดูฮานอยนะครับทุกท่านนะ วันนี้เราตามตัวนี้เลยนะครับ ชัดไหมครับ นี่นะครับฮานอย นะมาเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่าน วันนี้ฮานอยตัวนี้นะครับทุกท่านนะ ฮานอยตัวนี้นะครับ ก่อนจะเอารัฐบาลนะครับทุกท่านนะก่อนจะเอารัฐบาล เดี๋ยวนะครับทุกท่านนะ ชัดข่าวอนะครับ เนี่ยนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันนี้นะครับเราจับตาดูนะครับเลขตัวนี้นะครับทุกท่านนะ วันนี้ วันอาทิตย์ นะครับเลขวิน แล้วก็อยู่ในสายด่วนอีกสองชุดนะครับทุกท่านนะ จับตาดูนะครับทุกท่านนะ รอบปกติกับรอบวีนะครับ นี่นะครับฮานอย จับตาดู นะครับเลขที่อชอบนะครับทุกท่านนะ ที่มักเนี่ยใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะทุกท่านนะ ฮานอยของวันนี้นะครับ ห้าหกห้าเก้านะครับทุกท่านนะ ดูว่าจะมาไหมนะครับทุกท่านนะ ตัวนี้นะครับสองตัว เราไลฟ์เสร็จเราลบทันทีนะครับไลฟ์เสร็จเราลบทันทีนะครับทุกท่านนะ เราไม่ค้างไลฟ์นะครับป้องกันเพจเรานะครับทุกท่านนะอย่าว่ากันเด้อ ใครจะเอาก็ติดตามไลฟ์สดนะครับ เข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านเดี๋ยวเอาให้รัฐบาล ใครจะเอา เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ ใครที่จะเข้าห้องวีไปรอโค้งสุดท้ายนะครับ สวัสดีคนดูสามสิบสองท่านครับเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านเดี๋ยวให้ สายด่วนไปเลยให้ตัวฟันตัวเน้นไปเลยนะครับพวกกันนะแค่สามชุด นะครับ ใครที่จะเข้าไปรอเก้าแชร์ขอขอบพระคุณครับพี่เกณนิกานะครับ นี่นะครับ เห็นหน้ากระทู้ไลฟ์สดไหมครับทุกท่านนะ ตัวสีฟ้านะครับตัวสีฟ้านะ เห็นไหมครับ จิ้มลิงก์ตัวนี้นะครับจิ้มลิงก์ตัวนี้เข้าห้อง V นะครับ จิ้มลิงก์ตัวนี้เข้าห้อง V นะครับทุกท่านนะ นี่นะครับมีไลน์เปิดไลน์เข้าไปเลยนะครับเราจะไปรออยู่ในห้อง วี สอง นะครับรอเลขรัฐบาลนะครับเข้าไปดูว่าจะตรงกับเลขที่ทุกท่านชอบไหมนะครับชอบก็ตามนะไม่ชอบก็ผ่านนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันโค้งสุดท้ายนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวอให้ตัวให้ตัวฟันตัวที่ชอบนะครับ ให้ไปดูนะครับว่ามันมันอ่านไปครับพี่น้อง เข้าไปในห้อง วี สอง นะครับ นี่นะ เข้าไปในห้อง วี สอง นะครับทุกท่านนะ นี่นะ รัฐบาลนะครับเดี๋ยวอให้นะครับทุกท่านนะ ตัวนี้จะเป็นฮานอยนะครับ ตัวชอบก็จะเป็นตัวนี้นะครับพี่หนึ่งครับลองดูนะเพื่อนนะว่าจะมาไหมนะครับห้าหกห้าเก้านะครับเพื่อนนะ ห้าหกห้าเก้านะครับหรือใครที่ชอบตัวเจาะนะครับตัวเจาะนะครับหนึ่งสี่นี่ตามมานานแล้วนะครับทุกท่านยังไม่มาเลยนะครับ หนึ่งสี่ หกสี่นะครับเพื่อนนะ ถ้ามามันก็จะมามาแล้วมาซ้อนกันมาตรโตเก่าครับพี่น้องสังเกตเบิ้ง เบิ้ลนะครับ มักอยู่ตัวนี้ตัวเดียวถ้าถ้าเบิ้ลนะครับทุกท่านนะ ชอบเบิ้ลอยู่หนึ่งหนึ่งนะครับทุกท่านนะ ถ้าหนึ่งหนึ่งชอบเบิ้ลนะครับทุกท่านนะเบิ้ลตัวเดียวนะครับหนึ่งหนึ่งนะวันนี้นะ ถ้าฮานอยก็จะเป็น นะครับรอบปกติ วี ไอ พี นะครับรอบปกติกับ วี ไอ พี นะครับเพื่อนนะ <laughs> ลองดูนะครับฮานอยเดี๋ยวนี้ออกแปลกๆเมื่อวานนี้เบิ่นมดมือครับพี่น้องโอ้ยเบิ่นคักเบิ่นเนี่ย นะให้เข้าไปในห้องนี้นะครับตอนนี้สี่ร้อยสิบสี่คน เข้าไปแล้วบอกว่ามาจากอภัยนะครับ นะพี่วันธนาเข้าไปเลยนะครับทุกท่านเข้าฟรีนะครับจิ้มลิงก์แล้วเข้าฟรีนะ จิ้มลิงก์แล้วเข้าฟรีนะครับทุกท่านนะ เลขรัฐบาลเรามาออก อีกแล้วครับพี่น้องใครที่จำได้ว่างวดที่แล้วนะครับใครที่จำได้นะครับทุกท่านนะส่วนมากรัฐบาลเราจะไปออก ออมสินนะครับ เลขทูบสองทุ่มเรามาเจอกันครับพี่กนิกาครับ ขอให้ทุกคนเข้ามาเอานะครับทุกท่านนะออนไลน์สดออไม่ได้แคปนะครับให้ทุกคนมามาดูเอานะครับทุกท่านนะมาขอพรปู่เอาสองทุ่มนะครับทุกท่านนะฝากไว้ด้วยใครที่จะตามเลขธูปปู่นะครับสองทุ่มเวลาเดิมนะครับออเคยจุดตอนกลางวันแล้วมันมันบกไก่เลยครับพี่น้อง เลขธูปปู่แต่ก่อนเคยจุดสองสองทุ่มสองทุ่มอย่างอย่างน้อยก็ได้เลขวิ่งนะเพื่อนนะได้เลขวิ่งเลขรูดนะแล้วมาจุดตอนกลางวันงวดที่ผ่านมาบอกไก่เลยครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาจุดเวลาเดิมขอพรปู่เหมือนเดิมนะเพื่อนนะ สองทุ่มเรามาเจอกันเดี๋ยวออจุดให้นะเพื่อนนะ มาขอพรปู่ด้วยกันเด้อเข้าไปก่อนนะครับทุกท่านนะเข้าไปในห้องนี้เลยนะครับเข้าฟรี มีที่ให้ซื้อนะครับ รัฐบาลเปิดแล้วนะครับเพื่อนนะ อ่ะมาดูเลขปิดลับนะเลขอันเลขอันครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวอจะขอให้ดูนะครับ นี่นะ มาดูเลขปิดลับรัฐบาลนะครับฮานอยอให้ไปแล้วเหลือแต่สายด่วนนะครับ พิมพ์อยากครับบ่เห็น นะครับ ดูเลขปิดลับนะเพื่อนนะ ถ้าใครจะเข้าห้อง V ก็เข้าห้องนี้ได้เลยนะครับ ใครจะเข้าห้อง V เข้าห้องนี้ได้เลยนะครับเพื่อนนะ แอดยังไม่ตอบนะครับแอดยังไม่ตอบนะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวอจะให้ดูเลขปิดลับนะเพื่อนนะ ใครจะเข้าก็จิ้มลิงก์เข้าไปนะครับแล้วบอกว่ามาจากอภัยนะครับเพื่อนนะมาจากอภัยแล้วก็แอดมินจะส่งลิงก์ให้เข้าห้อง V นะครับมีที่ให้ซื้อนะครับมีที่ให้ซื้อบาทละเก้าสิบหกนะครับ สามตัวเจ็ดร้อยห้าสิบตัวโต๊ดร้อยยี่สิบห้านะครับเพื่อนนะ สามตัวเจ็ดร้อยห้าสิบตัวโต๊ดร้อยยี่สิบห้านะครับ ตอนนี้บ้านเฮดที เปิดรับเลขรัฐบาลแล้วนะครับเพื่อนนะ เข้าไปจิ้มซื้อได้เลยนะครับ เข้าไปจิ้มซื้อได้เลยนะครับเพื่อนนะ ดูนะครับแอดมินส่งมาแล้วนะครับ ยังไม่ชัดนะครับเพื่อนนะ ตัวใดนี่เนาะนี่เนาะ มาตัว มาดูสองตัวเลขปิดลับ นะครับ เบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง นะครับ สองตัวบน นี่คือเลขไม่รับนะครับ จังใดนี่พี่น้อง นี่นะถ้าใครดูไม่ชัดก็เข้าไปขอในห้องนะครับ ใครดูไม่ชัดก็เข้าไปหอในห้องนะครับโอ้ยพี่น้องมีแต่เลข มีเลขอหมดเลยนะครับพวกกันนะสิเรียนตัวได้ระบัดนี่ เรียนเก่าๆบ่ เรียนหาหาดีกว่าเนาะ <laughs> จังใดนี่คือเป็นยังสี่คือลายแต่ นี่คือเลขอันนะครับพวกกันนะเลขอัน นี่คือเลขอันนะครับ ใครจะเอาใครจะไปดูสายด่วนตัวฟันขอเลขหนึ่งมา ไปเลยเรานะครับใครที่ไปก่อน ไม่ตามไม่เป็นไรนะครับ สองตัว เปอร์เซ็นต์ที่จะออกนะครับเพื่อนนะ เลขเปอร์เซ็นต์ที่จะออก นะครับสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างสองตัวบนนะครับสองตัวล่างสองตัวบนนะครับเพื่อนนะ อ่ามีแต่เลข หนึ่งหกหนึ่งเก้าเลขอนะครับแปดหกแปดเก้านะครับเพื่อนนะ สองแปดสองหก เดี๋ยวอให้ดูเลยดีกว่า นะครับ เข้าไปถามดูนะครับว่าเขาจ่ายเท่าไหร่นะครับเข้าไปถามดูว่าเขาจ่ายเท่าไหร่นะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวอให้ดูอ่านคักเนี่ยค่ะ แท่งยังหลับพี่นุ่นเท่าวันนี้แท่งหาหาเนาะหาหาบ่อันไหม <laughs> แท่งหาหาตัวบ่หาหาบ่อันไหม แม่นบ่ หาหาบ่อันกับแท่งหาหาตัวเนาะแท่งเบิ่นเนาะหลุดเบิ่นเนาะพี่น้องเนาะหาหาสองสอง เดี๋ยวจะให้ดูนะครับกันนะมาเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่าน นี่นี่มาแล้วครับพี่น้อง นะมีแต่เหล็กอัน นะ มาดู นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ใครที่ชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพื่อนนะ ออเล่นสองนะครับ สายวิ่งลูดนะครับสายวิ่งลูด วิ่งแปดกับห้านะครับเพื่อนนะ วิ่งลูดวิ่งแปดกับห้านะครับเด่นแปดห้าในโพยเต็มเดี๋ยวอจะให้พรุ่งนี้นะครับไลฟ์สดเรามาดูโค้งสุดท้ายนะครับใครที่จะตามวันนี้ก็ขอให้ปังๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับดูเอานะครับดูเอาเป็นแนวทางนะครับ อชอบอยู่สองหกสองเก้าก็ชอบนะเพื่อนนะเก้าเก้ากับอันซื้อเก้าเนาะพี่นุ่นเนาะ <laughs> เลขยังบ่อันเนี่ยนี่ <laughs> นี่ครับเลขรัฐบาลนะครับเลขรัฐบาลวันนี้นะครับพรุ่งนี้มันดอก เสียดายครับพี่น้อง สังเกตดูนะครับอจับเลขรัฐบาลนะเพื่อนมันจะไปออกออมสินนะครับ จะไปออมสินเนี่ยมื้อนี้จับได้หนึ่งสองตัวเด่นหนึ่งสองอตัดออกแล้วนะเพื่อนนะมาออมสินแล้วไม่น่าจะมานะครับหนึ่งสองนะรัฐบาลนะเพื่อนนะ อตัดทิ้งเลยนะครับวันนี้นะพรุ่งนี้ว่าจะลง ว่าจะลงใบให้นะครับหนึ่งสองแต่มันมาแล้วนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองเจ็ดสองมันออกเจ็ดสาม ลงออมสินไปให้เจ็ดสี่ นะครับลงออมสินไปตัวเน้นเจ็ดสี่กับตัว ตัวอย่างนอกจำอะไรครับพี่น้องออกเจ็ดสามครับพี่น้องโอ้ยหนอ นะครับดูเอานะครับสายด่วนรัฐบาลนะครับ สายด่วนรัฐบาลเราไปเจอโค้งสุดท้ายของพรุ่งนี้นะครับ โค้งสุดท้ายพรุ่งนี้นะครับสิบโมงครึ่งนะครับทุกท่านนะ สิบโมงครึ่งครับพี่น้องใครที่จะเอาใครจะดู หน้าไลฟ์สดอย่างเดียวนะครับหน้าไลฟ์สดอย่างเดียวถ้าใครกลัวพลาดก็จิ้มลิงก์เข้าในห้องวีนะครับ ใครกลัวพลาดให้จิ้มลิงก์เข้าในห้องวีนะครับทุกท่านนะ เข้าห้องวีกันเลย ใครจะเข้าห้อง เอฟ ซี ตอนนี้ห้อง เอฟ ซี เปิดนะครับเดี๋ยวอพาเข้าห้อง เอฟ ซี ใครที่ยังไม่เข้าห้อง เอฟ ซี นะเพื่อนนะ ได้กันหมดแล้วเนาะพี่น้องเราเนาะ ขอให้มาเด้อพี่น้องเด้อ แต่อ แต่อจิ้มไปแล้วนะครับเพื่อนนะมันจ่ายครึ่งนะครับจ่ายบาทละสี่สิบห้า บาทละสี่สิบห้าเอาตัวครับพี่น้อง เล่นไม่ต้องไลายครับมันอ่านไลายหมด เล่นตัวแล้วสองร้อยพอ ก็ได้ลุ้น นะครับทุกท่านนะ จิ้มลิงก์เข้าไปนะครับใครจะเข้าห้อง เอฟ ซี ใครที่ยังไม่ได้เข้าห้อง เอฟ ซี นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าห้อง เอฟ ซี กดหนึ่งมาถ้าเข้าแล้วอจะลงไลฟ์นะครับทุกท่านนะถ้าไม่มีอจะลงไลฟ์นะครับถ้ายังไม่ได้เข้าใครจะเข้าตอนนี้ กดเลขหนึ่งมาเดี๋ยวอปักลิงก์แล้วเข้าไปเลยตอนนี้สองร้อยสามสิบเจ็ดคน เขาปะพี่น้อง บ่เขาเดี๋ยวอจะลงไลฟ์เลยเด้ จะลงไลฟ์นะครับทุกท่านนะเดี๋ยวไปขอ เตรียมไหว้ปู่นะครับเตรียมไหว้ปู่ขอเลขรัฐบาลคืนนี้สองทุ่มนะครับอย่าลืมมาเจอกัน ไม่มีเนาะ คงเข้าหมดแล้วเนาะใครที่อยู่ในนี้เข้าไปหมดแล้วเนาะห้อง เอฟ ซี เนาะไปวิ่งรูดสายหุ้นนะครับ มันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะเพื่อนนะสายหุ้น เป็นเลขคำนวณนะครับเป็นเลขคำนวณ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมนะครับฮานอยตามไลฟ์สดเลยนะครับ ตามที่อพูดนะเพื่อนนะใครจะตามก็ตามเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทาง ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับอย่าลืมนะครับห้าหกห้าเก้าหกแปดสองแปดนะครับ รอบปกติ ผู้ใดสี่จิ้มรอบพิเศษกับล่องเบิงครับมันก็เคยโผล่มานะครับรอบพิเศษนะครับรอบพิเศษ แต่อชอบรอบปกตินะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรรอบปกตินะครับเพื่อนนะมันเคยมารอบปกตินะครับ ไปดูสายด่วนนะครับไปดูสายด่วนถ้าชอบก็ตามนะครับทุกท่านนะ ไปดูสายด่วนวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มากดแชร์มารับชมนะครับใครที่เข้ามาวันนี้ก็รับไปก่อนเลยนะครับสายด่วนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอให้ถูกสามตัวมืออื่น อันไลค์กับเบอร์ยังเหรียญครับพี่น้อง ในเว็บที่ออเล่นนะเพื่อนนะแดงจึงคืนจนบ่มีขาวครับพี่น้อง ตอนนี้บ่มีขาวเลย แต่เล่นก็ต้องจำยอมนะครับบาทละสี่สิบห้า นะครับ สองตัวนะครับบาทละสี่สิบห้าต้องจำยอมนะครับเพื่อนนะ แท่งแท่งเอามันบริแท่งเอาเงิน <laughs> วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ฮานอยปังๆนะครับขอให้ฮานอยปังๆ มันผู้ใดทักมาแล้วพี่น้อง วันนี้ก็ขอขอบพระคุณขอให้แตกสามตัวอย่าลืมเลขวินสามตัวนะครับอย่าลืมเลขวินสามตัววันอาทิตย์มันเคยมานะครับทุกวันอาทิตย์ฮานอยจะมานะครับทุกท่านนะดูว่าอาทิตย์นี้จะมาไหมนะครับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีครับร่ำรวยร่ำรวยสองทุ่มมาเจอกันอีกรอบนะครับสองทุ่มนะอย่าลืมเด้อ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ